ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าไล่ซีทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่า5กีโดยผมคนบ้าพ่อผัวลำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเก่ามื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ผมสิมาเปิดแพ็ค New Year ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผมมีกันถึง3แพ็คด้วยกันกาสิเป็นที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละแต่บ่แม่นแพ็ค diamond แล้วก็บ่แม่นแพ็คเงินแพ็คแรกก็สิเป็น New Year Gold ว่าซั่นครับผมแพ็คอันสีส้มๆสีเหลืองๆนี่ราคา 60,000 FC หรือประมาณ600 บาทแพ็คที่ 2 ก็จะเป็น New Year Silver 300 บาทหรือว่า 30,000 FC และแพ็คสุดท้ายก็จะเป็นแพ็ค New Year เริ่มต้นว่าซั่นครับผม200 บาทหรือ 20,000 FC นั่นเองนั่นละมื้อนี้เฮาก็สิมาจัดกัน3แพ็คเลยมาเบิ่งกันเอาโลดว่าแพ็คซุ่มนี่สิเฮ็ดให้เฮารวยสิเฮ็ดให้เฮาหมานได้บ่ครับผมแต่ก่อนอื่นไปรับชมโฆษณากันครับผม SBOHERO888 เว็บกีฬา Online ครบวงจรทุกรูปแบบถูกจริงจ่ายชัวร์การันตี 100% สมาชิกใหม่รับโบนัส 30% ทันทีสนใจ add ไลน์ได้เลยลิงก์ใต้คลิปครับผม สายชนบริการเกมเมอร์รับซื้อขาย ID ฟีฟ่า ROV และนาล็อก M และรับเติมเกมของค่าย Garena บวกทันที 10% สนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปครับผม มาบัดเนี่ยซื้อไปเปิดกัน3แพ็คนี้รวมมูลค่ากับประมาณ 1,100 บาทก็ว่าได้ว่าราคาเทียบเท่ากับแพ็ค diamond เลยทีเดียวแต่สำหรับแพ็ค diamond นี่ 2-3 มื้อก่อนผมได้เปิดไปแล้วก็เลยบ่อยากเปิดอีกแพ็ค diamond รอบก่อนนี่ผมได้กลับขึ้นมาประมาณ154ล้านมาเบิ่งมื้อนี้3แพ็คเฮาสิได้หลายหรือสิได้หน่อยกว่าแพ็ค diamond ครับผมโอเคในนี้ก็สิได้ Star Point มาหลายอยู่แต่ก็ยังบ่ใส่ครับผมเก็บไว้ใส่สิ้นเดือนครับผมสิเปิดแบบบ่เลี่ยงแพ็คนะครับผสมกันไปมั่วโลดพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเอาว่าการ์ดใบใดมาจากแพ็คใดตอนนี้ได้เงินมาแล้วล้านหนึ่งแล้วก็เป็น2ล้านครับผมตุนไว้เนาะโอเคไปเปิดการ์ดกันเป้าหมายเฮาคือให้มันได้หลายกว่าแพ็ค diamond โอเคมาเบิ่งกันเอาโลดเริ่มกันที่ NHD 83บวก2ใบจัดกันไปที่ละใบใบแรกสิแหกหมานบอครับผมมาเบิ่งกันโอ้โหวกเอาธรรมดาเฮ้ยบ่แหกหมานจักเทื่อใบแรกนี่700,000เท่านั้นครับผมคริสเตียโนโรนัลโด โอเคบ่เป็นหยังเฮามีกัน2ใบจัดกันไปต่อกับใบที่2ขอเป็นโดอ้วนโดอ้วนโดอ้วนโอ้โดอ้วนคือสิบ่ยางออกมาเดี๋ยวลองเท่าสวยๆแบบนี้ผู้ใดน้อ LW บราซิลเนมาครับผม6,980,000โอเคอยู่โอเคอยู่ถือว่าชุดแรกก็เริ่มต้นแบบบ่ขี้ไล่ครับผมได้เนมามา6,980,000ครับไปต่อกันกับสุดต่อไปบาเนี่ย83บวก TOTM มาเบิ่งกันจังหวะนี้สิเป็นจังใดครับผมเอาแลนเอาแลนเอายูเวนตุสโรนัลโดตัวครับผมโอ้โห แจ๋วมากเลย31ล้านโอ้โห ผมบอกเลยว่าตัวนี้บ่ธรรมดาครับค่าพลัง 92 ราคา 31M แต่ผมมั่นใจว่าราคามันจะบ่หยุดแค่นี้แน่นอนครับมันมีแต่จะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าราคานักเตะปีนี้มันคือจังติดบั๊กอยู่นี่แหละมีแต่คนซื้อบ่มีคนขายโอเคดังนั้นผมสิเก็บไว้ขายตอนมันพันล้านครับผมพูดแล้วเว้าไปอีกแล้วมาอีกใบหนึ่งขอเป็นโรโดอีกจักโตกะแล้วกันครับผมจัดไปเป็นจังใดโอ้โห walkout ธรรมดาฟิลิเป้คูตินโย 200,000 ทอนั้นหาขวครับผมตัวแรกได้31ล้านตัว2ได้200,000มาต่อกันกับปีที่รุ่นที่บีจักอันไหนรุ่นอันไหนบ่รู้กันมีอยู่ใบเดียว83บวกจัดไปจังหวะนี้เป้ บ่ต้องรุ่นเลยแบบนี้ ผู้ใดเนี่ยเจ้าโมตินโย579,000ครับผมโอ้โหบ่ชอบใจปันใดเลยมาต่อกันกับ83บวกปีที่โอเคมาเบิ่งกันครับผมเราต้องลุ้นหนักๆกับปีที่แต่ว่าจังหวะนี้บ่หมานเลย715,000ทอนั่นครับโตแรกมาโตที่2ปีที่มันต้องได้แพงกว่าหมู่ตัว มาเฮามา บ่ยางอีกแล้วอ่ะแต่ก็บ่เป็นหยังเดินแบบปีที่ก็มีโอกาสได้ตัวละ20ล้านแต่จังหวะนี้เดี๋ยวปิโลเอาไปก่อน 1,720,000ครับผมโอเคใบสุดท้ายของ83บวกที่มาบัดเนี่ยสิแพงปานใดกะมาเบิ่งกันครับแลนออกมากันนะลูกพ่อบอแลนแล้วจังหวะนี้ประเทศชิลี RW แล้วก็อเล็กซิสซานเชสครับผม2,300,000กับอีก70,000ครับ โอ้ถือว่าบ่ประทับใจเลยพอปีที่นี่เขาควรจะได้แพงกว่าหมู่แต่ตอนนี้บ่ใช่ครับผม85บวกปีไลท์ลุ้น NHD จัดไปจังหวะนี้บอแลนคือเก่าล่องเท่าสมัยเก่าเป็นประเทศอังกฤษและกาเอสที่ผู้ใดครับอลันเชียเลอร์จัดไป 3,790,000ห่วยคือหงอยทำไมเนี่ยหลังจากโรนโดแลนออกมาที่เหลือยังบ่ถึง 10M จักโตอยู่ครับผมโอ้ยเป็นตะเลือดโตนซาดเจ้าของแท้มาบัดเนี่ยอยู่กับกองหน้าปี TB จัดไปสิเป็นจังใดครับโอ้โหก็ยังเดินออกมาแบบเบาๆย่องๆครับผม ST เป็นผู้ใดจังหวะนี้เดเซโก้ 2,270,000 หงอยไปเรื่อยๆคลิปนี้เริ่มต้นที่โรนโดสิไปจบกับโตใดเนาะมาอีกจักใบหนึ่งเป็นจังใดแลนกันนะเอาแลนอีหลีครับผมจังหวะนี้เบอร์7เอาโปรตุเกสโรนัลโดอีกแล้วตัวครับผมอีหลี 36.6 ล้า นว้าวสวยงาม เดี๋ยวมื้อนี้เขาคือหมานโรนโดแท้โตแรกเปิดหัวคลิปได้โรนโด NHD ต่อมาจากพักหนึ่งเปิดได้โรนโด TOTM แล้วก็ตามมาด้วยโรนโด TB อีกตัวหนึ่งผมรู้แล้วคลิปนี้มันต้องไปจบที่โรนโด TT แน่นอนครับผมถ้าจะหมานโรนโดปานเนี่ยถ้าเบิ่งเด้อสิเป็นคือจังผมเว้าบ่โอเคไปต่อกันกับใบต่อไปครับผม85บวกรวม TOTM ลุ้น TT ขอ TT นี่แหละมาใบเดียวคอรอจัดไปครับผมโรนัลโด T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  เอาโอ้ยบ่แมนว่ะประเทศเยอรมันผู้ใดเนาะ CM แล้วก็สิเป็นมาเทอุส51ล้านโอ้โหแบบนี้ก็เอาครับผมชอบชอบชอบแบบนี้บ่ต้องถึงโรนโดก็ได้เอาตัวนี้มาก่อนครับผมเพราะว่าการเฮายังเหลืออีกจักหน่อยอยู่เอาไว้รุ่นโรนโดต่อครับผมแต่ตอนนี้เอาไป51ล้านมา88บวก1ชิ้นรวมปี TT เป็นกองนาผมว่าใบนี้โรนัลโด TT 100% จัดไปลูกพ่อมาแบบนี้ได้จังไดโอ้โห88บวกไอ้เล่าย่างออกมา โอ้แพงอยู่ตัวเนี่ย21ล้านครับผมอาบูเบยังเฮ้ยแต่ผมเสียดายมันค่าพลัง88บวกแหมมันก็น่าสิแลนออกมาจากบาทแน่ย่างออกมาแบบนี้บ่ได้ลุ้นเลยเฮ้โอเคก็ยังดีอยู่ดอกครับผม20ล้านมาใบสุดท้ายของ3แพ็คที่เราซื้อไปมาเบิ่งกันกับท็อป50ปีที่โรนัลโดมาเลยลูกพ่อ อุตส่าห์เก็บไว้เปิดใบสุดท้าย โอ้โหเอเดนฮาซา9ล้าน โอ้ บัดซบจริงๆเลยเชียวอะไรกันเนี่ยใบสุดท้ายของผมราคาคือขอรอแค่แลแท้ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมมื้อนี้เราเปิดร่วมกันไปก็ได้หลายเติบอยู่ครับผมได้ร่วมกันกลับขึ้นมาถึง 160M ครับผมตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป๊ะคือ154ล้านจากแพ็คไดมอนด์เทือก่อนมื้อนี้เราได้เกินมา4ล้านครับผมถือว่าราคามาตรฐานเลยที่เดียวโอเคคุ้มอยู่ดอกหรือพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจังใดก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้วยครับผมไปบัดเนี่ยท้ายคลิปเราไปหาเปิดการดองเพิ่มกำไรกันจักหน่อยครับผมกระดองไว้ประมาณ2อาทิตย์นี่แหละถ้าผมจำบ่ผิดกะมีการอยู่หลายใบอยู่ครับผมนับรวมๆกันกะ150ใบพุ่นละโอเคมาเบิ่งกันว่าเฮาสิหากำไรเพิ่มได้หลายปานใดเริ่มกันที่การซุ่มเงินกันก่อนสุดแรก40ชิ้นจัดกันไปแบบเรื่อยๆชิวๆครับผมมาเป็นจังใด13ล้านสำหรับการซุ่มเงินชุดแรกก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมมาชุดที่2มีกัน37ใบจัดไปด้วยความรวดเร็วครับผ ม16 ล้านได้การเว้ยซุมเงินซื้อๆนี่รวมๆกันเกือบ30 ล้านแล้วเด้มาอีกสุดหนึ่งกับอีกใบเดียวครับผมจัดไป150,000ทอนั่นสุดนี่เอามาเฮ็ดหยังมาอีก2ใบ2สิ้นจัดกันไป200 ล้าน200 ล้าน900,000ทอนั่นแต่กระเจ้าอยู่ซุมเงินเขาได้มา30 ล้านแล้วครับผมมาเปิดการกันต่อหากำไรกับของฟรีกันจักบาทครับผมสุดแรงเป็นจังไดยางออกมาแบบเบาๆ NHD ประเทศสเปนและกะ CDM ซากิโอบุตเกต3,400,000ครับผมอันนี้ชิวๆไปเลยครับเพราะว่าการฟรีเขาไม่ได้ลงทุนจากบาทและยังได้เมซุตโอซิลมาอีก2 ล้านกับอีก200,000ครับผมโตที่เหลือกันหลักแสนทอนั้นโอเคเจ้าอยู่ชุดนี้บ่ต่ำกว่า6 ล้านมาจัดกันต่อ78บวก30 ชิ้นลุ้น TOTM แต่ว่าอยากได้ปีที่หลายกว่าจัดไปจังหวะแรกเป็นจังไดยาวมาแล้วครับผมเป็นปีที่รองเท้าสีเหลืองๆประเทศสเปน FT แล้วกับโมลาต้า2,690,000เท่านั้นโอ้อีหยังวะกับบ่มาตัวละ10 ล้านลดไว้โอ้แล้วก็ยังแถมมาอีก2 ล้านครับผมและอีกตัวหนึ่งก็ล้าน CO เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตัวที่เหลือก็หลักแสนแต่ว่ารวมๆกันสุดนี่แกได้กันไปเกือบ10 ล้านครับผมมันอยู่มาเปิดกันต่ออีก20ใบจัดกันไปครับ ยางอีกแล้วต่อเป็นปีที่ได้ลุ้นอยู่ครับผมยางออกมาปีที่ก็มีโอกาสถึง20 ล้านคือกันแต่ว่าจังหวะนี้เอาไปแค่ 2.2 ล้านทอนั้นเดเซียโก้ครับผมอีกตัวหนึ่งเป็นบูโน่อาเวส1,500,000อีกตัวหนึ่งเป็นมาเน่โอ้โหบ่ถึงล้านเว้ย900,000เท่านั้นตัวอื่นก็หลักแสนครับผมสุดนี้ก็5 ล้านมั้งไปต่อกันกับ75บวกรวมปี TT ขอเป็นปี TT แล่นออกมา4ได้บอกครับผมโอ้ปี TT อยู่แต่ว่าบ่แล่นออกมาประเทศอังกฤษจังหวะนี้ ST แล้วก็สเปนโอ้เจเมนเดโฟ1,400,000ครับผมเอ้า มีน้ำเขาอยู่บ่ ผมหัวตะเคยเปิดได้เทือแรกแล้วเนี่ยเดโฟบ่เคยเห็นจากเทือครับผมสำหรับตัวนี้โอเคไปเปิดกันต่อครับ78บวก15ใบรวมปี TT TT จงแล่นออกมาโอ้บอแมน TT ครับผมเป็น TB ยาวมาแบบเสื่องซาประเทศอิตาลี CB และก็สเปนโอ้โหคิเอลินี่7 ล้านครับผมนี่แหละการดองส่งคุณค่าแถมกีดมันมาอีก1 ล้านกับอีก700,000โอ้โหโคตรชิวเลยนี่เปิดการ์ดดองเนี่ยบ่ได้เสียเงินจากบาทแต่ตัวหลักล้านออกมาให้เฮาดูดูครับผมอีก5ใบจัดไปสิได้อีกบ่ตัวละ7 8 9 10 ล้านเนี่ยอ้าวยาวมากแล้วครับผมถ้าสตาร์ทแบบนี้เป็นนักเตะสมัยเก่าฝรั่งเศส RW แล้วกะ ปีแลดครับผม3,500,000ก็ยังหมานคือเก่าเว้ยการดองเอียงมาจำแท้เซอร์กุนอาเกลโลไปอีก3ล้านครับผมโอ้โหชุดนี้ก็น่าจะได้ไปเกือบ10ล้านคือกันครับผมหมานอย่างต่อเนื่องอีหลีเว้ยโอเคไปต่อกันกับ80บวก3ใบรวมปี TT กับ NHD โอเคเอียงกับมาโลดแต่ว่าขอแพงๆจากหน่อยเป็นปี TB ครับผมยางออกมาแบบเบาๆใจเย็นๆประเทศฮอลแลนด์ LW และก็ด็อบเบนครับผม1,400,000เท่านั้นสำหรับการ์ดใบนี้และอีก2ตัวรุ่นกันต่อโอ้โหหลักแสนเว้ยบ่ถึงล้านบ่เป็นหยังได้เกินล้านมาอยู่มาบัดเนี่ย80บวกรวมปี TOTM แต่ว่าอยากได้ปีที่จัดไปย่างออกมาเป็นปีที่ B เป็นจังใดเนาะประเทศอิตาลีบ่แม่นโตเก่าบ่ฮือ ST และกะอิโมบิเล่3,660,000ครับผมแล้วโตที่เหลือล่ะเป็นจังไดเดโฟอีกแล้วครับผม1,400,000และกะบ่ถึงล้านอีกจักโตโอเคเบิดแล้วได้บัดนี้การ์ดดองเฮาไปต่อกันกับการ์ด PSG หรือว่าปารีสแซงแซงแมงครับผม12ใบอันนี้ก็จะไปด้วยความรวดเร็วจังหน่อยเพราะว่าถึงจะได้ตัวแพงๆมากกะบ่ค่อยมีประโยชน์ปานใดเพราะว่าเขาบ่สามารถเอาไปขายได้เขาเจ้าบอกว่านักเตะปารีสแซงแซงแมงนี่สะสมให้มันได้หลายๆตัวเราไปแลกนักเตะพวกไอคอนพวกตำนานว่าสั้นครับผมโอเคกันรุ่นให้มันบ่ซ้ำกันก็แล้วกันแต่ว่าในใจผมก็อยากได้ตัวแพงๆคือเก่านั่นแหละมาลุ้นกันเบิ่งครับผมใบนี้สิเป็นตัวใดย่างออกมาแล้วจังหวะนี้ประเทศเยอรมัน CM แล้วก็แดกเลอร์3,300,000พอใจครับพอใจมาจัดกันไปต่ออีกใบหนึ่งอยากได้เนม่าคาวานี่เอ็มบัปเบ้บุฟฟอนครับผมจังหวะนี้เป็นจังใดอ้าวอ้าวโอ้ยว้าวถึงคาวานี่คาวานี่มาเลยครับผมแจ๋วแจ๋วแจ๋วแบบนี้แจ๋วขาดอีก3ตัวเอ็มบัปเบ้เนม่าแล้วก็บุฟฟอนจัดไปจังหวะนี้โอ้ลองเท่าแบบนี้ฝรั่งเศสเอ็มบัปเบ้ต่อเนื่องมาเลยโอ้โห สมพรปากอีหลีครับผมว่าอยากได้ตัวใดได้เลยต่อไปเป็นเนม่าแน่นอนครับผมจังหวะนี้ เป็นจังใดบาซิน โอ้ยแต่ว่าเป็น CB เว้ยเฮ้ยมาควินยอดครับผม1,800,000และก็อีก5ใบสุดท้ายมาเบิ่งกันต่อครับผมเป็นบุฟฟอนบอแมนซ้ำเว้ย4ใบสุดท้ายครับผมจัดกันไปเป็นจังใดรอบนี้ อ้าวยางมาแบบนี้เอ็มบัปเป้อีกแล้วบ่โอ้คือได้ดูแท้อยากเอาไปตีบวกแท้เนาะแต่ก็เจ้าหามไว้ครับผมเอาไว้เป็นสิ้นส่วนแลกตำนานว่าสั้นโอเคอีกตัวหนึ่ง40,000จัดไปจังหวะสุดท้ายแล้วนี่มาเบิ่งกันเยอรมัน CM ลักกะแดกเรออีกแล้ว3ล้านใบสุดท้ายมาเบิ่งกันแต่ผมบ่เปิดดอกขี้ข้านเปิดแล้วเก็บไว้เปิดมือใหม่ครับผมโอเคมื้อนี้ต้องจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำได้ครับผมสุดท้ายขอให้ทุกท่านสวัสดีมีหลับครับผมไปแล้ว แม็กมาสปอร์ตร้านจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาชั้นนำของภาคอีสาน รับออกแบบและผลิตเสื้อกีฬา เสื้อคลุม เสื้อทีม พิมพ์ลายทุกชนิด สั่ง 10 ตัวขึ้นไป ส่งฟรีทั่วประเทศ แอดไลน์ได้ที่ @magmasport ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.